ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นผมว่า
สวัสดีค่ะ
ผมว่ามันต้องเป็นข้อมูลที่คนไทยต้องรู้เยอะๆ ขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ อันนี้คือขอบอกก่อนเลยว่าไม่มีสคริปต์เลยนะ นี่คือแบบสดๆเลย
โอเคค่ะได้ค่ะชื่อเบญญาภาริวิเซอร์นะคะชื่อหนูค่ะ แล้วก็มาจากเชียงใหม่
อุ้ยคนเมียงตัวสุดยอด
คนเจ้า <laughs>
โอ้ แล้วเป็นไปมายังไงครับถึงได้เข้ามาบรรจุในเล่า process เลยตั้งแต่เริ่มไป
ได้ค่ะ
อยากฟังมากๆเลยอ่ะอืม
ตอน ตอนแรกจบเมืองไทยมชคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาแล้วทีนี้ก็พอเรียนจบปุ๊บพี่สาวเป็นทหารอยู่ที่อเมริกาค่ะคือแต่งงานกับคนอเมริกันแล้วก็เป็น
อืม
เนี่ยแล้วก็แล้วก็เป็นอ่าทหารด้วยกันทั้งคู่ไงค่ะแล้วก็เลยคิดว่าเออตอนแรกว่าจะมาเรียนต่อปอโทที่ ยู เอส ดี อะค่ะ
อืมอืม
ที่ซานดิเอโกเพราะว่าพี่สาวอยู่ซานดิเอโกแล้วทีนี้ก็เอองั้นเรียนภาษาก่อนดีกว่าตอนแรกว่าจะไปสมัครแอร์ มาเรียนภาษาก่อนแล้วไปสมัครแอร์เงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้ก็มาเรียนภาษาแล้วก็มาเจอแฟนก็เลยแต่งงานค่ะ
อืม อืมอืมอืม
พอแต่งงานปุ๊บก็พอแต่งงานปุ๊บก็เลยคิดว่าเออพอดีแฟนเป็นทหารด้วยค่ะแล้วคือมันมันย้ายบ่อยใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นเรียนสาขาชีววิทยาเนี่ยเราต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์มันก็ถ้าย้ายไปเมืองที่มันเล็กๆมันก็ งานมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอองั้นเป็นพยาบาลดีกว่าก็เลยเริ่มเรียนตัวพรีแล้วก็ทีนี้ก็พอย้ายไปฮาวายก็เลยไปเรียนพยาบาลที่ฮาวายแล้วก็จบที่ฮาวายเงี้ยค่ะ
อุ้ย
ใช่
ใช่ แล้วเป็นพยาบาลมาก็คือ เป็นมาก่อนไหมครับหรือแบบแบบแบบ
ไม่เลยค่ะไม่ไม่มี background เป็นพยาบาลเลยคือ background เป็นแต่ว่ามันก็คล้ายๆเพราะว่าเป็นวิทยาศาสตร์ชีวะใช่ไหมคะมันก็เออคล้ายๆกันพอเรียนจบที่ฮาวายปุ๊บก็ได้ย้ายมาที่ฟลอริดาที่แจ็คสันวิลล์แล้วทีนี้ก็แล้วก็เออคิดว่าเอองั้นลองสมัครดูสมัครทหารดูพอสมัครทหารตอนเพราะว่าเอ่อกระบวนการมันยาวใช่ไหมคะคือ pro-
ยาวยาว
ใช่มันยาวก็เลยแบบว่าเอองั้นเป็นงั้นทำงานที่โรงพยาบาลในเมืองแจ็คสันวิลล์ก่อนเพราะว่าจะได้มีประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่แบบทหารเขาเรียกหรือว่าเออรู้แล้วว่าเราได้อย่างน้อยแล้วก็พอมีประสบการณ์เนี่ยค่ะก็เลย
อืมอืม ครับ
ก็เลยทำงานก่อนแล้วก็ตอนนี้พอทหารได้ปุ๊บก็เลยลาออกจากโรงพยาบาลที่ทำอยู่เนี่ยค่ะ
คราวนี้ก็คือเราเข้ามาเป็นพยาบาลให้กับกองทัพเรือเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อื
แต่ว่าต้องไปฝึกตอนน่าจะ
ม
โอ ดี เอส ประมาณเดือนมกราเนี่ยค่ะ
เดือนมกราครับผม ก็เอ่ม แล้วก็ส่งมาประจำการที่ไหนนะครับ หลังจากนั้น
ที่แจ็คอยู่ค่ะ
โรงพยาบาล
สามปี โรงพยาบาลแจ็คสันวิลค่ะสามปี
แล้วเราได้ใช้ทุนเรียนไหมหรือว่านี่คือเป็นเราเรียนจบของเราเองแล้วก็เอาวุฒิมาสมัครเฉย
เราเรียนเราเรียนจบของเราเองค่ะแล้วก็คือ nursing โปรแกรมของทหารมันมีหลายอันใช่ไหมคะมันจะมีเอ็น
ๆใช่
ซี พี
ใช่
เอ็น ซี พี นี่เหมือนว่าที่เราต้องที่เขาจะให้ทุนไปเรียนใช่ไหมคะแต่ของหนูนี่คือหนูใช้
อืมอืมอืม
จี ไอ Bill ของแฟนเรียน
อืม
เรียนอ่าจนจบอ่า บี เอส เอ็น แล้วก็ทีนี้ทำงานถ้ามีถ้ามีประสบการณ์แล้วคือเราก็ apply เอ่อโปรแกรม เอ็น ซี ดี เอ ก็คือ nurse nurse ที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยค่ะของทหารเนี่ยค่ะ
อืมอืม ครับ
ก็เลยได้
อุ้ย แล้วแล้วเป็นอะไรที่แบบจูงใจให้แบบมาแบบเปิดใจฟังเกี่ยวกับการมาเป็นพยาบาลกับในกองทัพอะครับผม
อู้ คิดว่าน่าจะ สวัสดิการนะคะ
อืม
สวัสดิการดีแล้วก็โอ้มันมีสองอย่างจากคือมันหนึ่งคือเราได้
อืม
จี ไอ Bill ใช่ไหมแล้วก็หนูกะว่าจะเอา
ใช่
จี ไอ Bill เนี้ยไปเรียน Nurse Practitioner ไง
อืม
เออก็อันนั้นหนึ่งแล้วก็โบนัสอีกหนึ่ง
วันนี้เราได้ได้โบนัสด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะได้
บอกได้ไหมคะว่าเท่าไหร่คะ
ของหนูถ้าเป็น เอ็น ซี ดี เอ โปรแกรมหนูนี่ประมาณห้าหมื่นเหรียญ
อืม แต่รู้ใช่ไหมว่าได้อย่างไร
รู้
อันนี้แหละเดี๋ยวเอาไปหักภาษีเออได้
<laughs> ใช่ก็จะเหลือสักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ เออ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อุ้ยดีใจจริงๆเลยครับคือคือว่ามันแบบมันเป็นโปรแกรมที่หลายๆคนเขาแบบไม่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 ได้แบบมองมาด้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเป็น enlisted แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ
ใช่
นี่คือมีวุฒิวุฒิอ่าจบมหาลัยที่ไหนครับถ้าถ้าพูดได้ไหมครับที่เป็นแบบพวก
ใช่
nurse degree นะครับที่ไหนครับ
ที่เอ่อ Hawaii Pacific University ค่ะ
อืมแล้วก็ใช้วุฒิตัวนั้นแล้ว apply นี่บอร์ดแรกเลยไหมหรือว่ายังต้องไปบอร์ดที่สองแล้วก็หรือว่าครั้งที่แรกไม่ไม่
หมายถึง ของทหารใช่ไหมคะ
ใช่บอร์ดแรกไม่ผ่านโอ้
ครั้งแรกได้เลยค่ะ
ครั้งแรกได้เลย
ใช่ค่ะหนูคิดว่าเพราะว่ามันน่าจะของหนูมันน่าเพราะว่ามันมีประสบการณ์มาด้วยที่โรงพยาบาลด้วยมันเลยได้แต่หนูก็ไม่แน่ใจหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้
พอเราพอบอร์ดบอกว่า accept เนี่ยเราต้องไปมี interview สัมภาษณ์แบบปากเปล่าไหมหรือไม่มี
ค่ะเอ่อกระบวนการก็คือตอนเรา collect เอ่อข้อมูลใช่ไหมคะ paperwork เนี่ยแล้วก็ทีนี้เขาจะให้สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์ก็คือเราเลือก officer ที่หนูไม่แน่ใจน่าจะเป็น โอ โฟร์ ขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมอืม
น่าจะ ประมาณ Lieutenant Commander ขึ้นใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ประมาณสองถึงสามคนแล้วหนูเลือกหนูเลือกแค่สองคนแล้วทีนี้ก็ส่งข้อมูลแล้วก็ขึ้นแล้วก็ให้ recruiter แล้วก็ขึ้นบอร์ดแล้วทีนี้เขาก็จะบอกเราว่าเราได้หรือไม่ได้ค่ะ
ในการที่เป็นบอกว่าที่เป็น Lieutenant Commander เนี่ยหรือว่านาอ่า นาวนาวานาว
นวัต
นาวาตรีเนี่ยนะนาวาตรีอ่ะในการที่พี่อยากจะถามว่าเขาถามเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับพยาบาลไหมแบบทักษะหรือว่าเราตอบ
เดี๋ยวนะ ถามค่ะคือของหนู หนูสัมภาษณ์กับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นกัปตันค่ะแต่หนูคิดว่าของหนูกัปตันยากกว่า
อืม
ที่
อืม
กัปตันนี้โอหกเนาะ
โอ้โหอืมอืมอืม
ก็คือเขาก็เขาตอนแรกเขาก็ถามว่าเออ แบบว่าความอ่อนแบบว่าความแข็งของคุณคืออะไรความอ่อนแอของคุณคืออะไรแล้วก็ตอนทำงานที่โรงพยาบาลแบบว่าคุณเคยแบบ มีความผิดพลาดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถามว่าเออแล้วแล้วเกี่ยวกับทหารเขาถามว่าถ้าเราต้องมีสงครามคุณโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วครอบครัว โอเคไหมรู้ไหมที่คุณจะมาเป็นทหารเรือของกองทัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นี่ก็คือคุ้นเคยโดยการที่ว่ามีพี่สาว อยู่ในทหารเนาะแล้วก็
ใช่
อ่าสามีก็อยู่ทหารแล้วก็แปลว่าคุ้นเคย
เอ๋ย
เราก็พอรู้แล้วรูทีนมันเป็นยังไงตื่นยังไง
ใช่
อ่าตื่นเต้นไหมนี่จะใส่เครื่องแบบเป็นครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวไม่อีกกี่เดือนเนี่ย
ใช่ ก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าก็แอบกังวล <laughs> พีที
โอ้
วิ่งเลยอะไรเลย
สบาย nurse nurse วิ่งแป๊บเดียวก็เรียบร้อยไม่ไม่เยอะหรอก
<laughs> ไม่ไม่ได้หนักเหมือนกันใช่ไหม
เออเออไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนอะไรเยอะโอ้ยตื่นเต้นอะแล้วแล้วแบบเออ คิดว่ากลัวอะไรที่สุดถ้าจะเข้าไปในตรงนี้เนี่ยกลัวอะไรที่สุด
หนูคิดว่าอาจจะเป็นระบบของทหารหรือเปล่า เพราะว่าหนูทำ civilian work นึกออกไหมคะ คือมันมันเหมือนเข้าตอกเข้าเข้าตอกบัตรออกตอกบัตรแล้วก็ที่เหลือก็คือแล้วแต่ <laughs> ก็คือถ้าไม่ถึงเวลาทำงานเราก็คือเราก็
อืม
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าของทหารมันน่าจะเป็น
ครับ
first job มันน่าจะเป็น active duty แล้วก็อันที่สองมันก็คือ nurse เนี่ยหนูคิดว่า แบบ มันไม่ใช่แค่ nurse อะค่ะมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเนี่ยแบบเขาอาจจะโอ้
อืม
you have ต้องไปตรงนี้นะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืมอืม
อะไรที่มันนอกเหนือจากที่เรารู้เนี่ยอันนั้นก็น่าน่าจะแบบเออ
แล้วแล้วพี่ขอถามต่อนะครับอย่างกับว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะจบมาเป็นนายทหารแล้วเนี่ยนะ
แอบ
เราจะมีความแบบแบบเพราะคนทางบ้านเขาก็ต้องกลัวแล้วว่าหนึ่งสงครามเนาะสองกับปัญหาเรื่องเหยียดนะเอาเอาเรื่องสงครามก่อนแล้วกันถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีสงครามขึ้นมา
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบตกใจแล้วเฮ้ยตอนนี้ยิ่งมีสภาวะหลายๆที่ที่ยังมีสงครามกันอยู่อ่ามีความรู้สึกอย่างไรกับถ้าเกิดมีสงคราม
สำหรับหนูนะหนูว่าในเมื่อคุณอะเซ็นสัญญามาแล้วอะคุณก็ต้องรู้แล้วว่าคุณต้องเจออะไรนึกออกไหม
อืม
คือจะมาแบบว่าโอ้ยเซ็นสัญญาแล้วจะมาแบบถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วจะมาบอกว่าเออแบบ ไม่อยากไปอะไรเงี้ยคือเราเซ็นสัญญาแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ที่เราเซ็นไปหรือเปล่าเนาะ
อืม
แล้วอย่างน้อยแบบก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาเราก็ต้องปรึกษาแบบพ่อแม่ครอบครัวแล้วว่าเออโอเคไหมถ้าเกิดว่ามันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยถ้าสมมติเขาโอเคเราก็โอเคเราก็ เราก็หนูว่ามันมันก็ต้องไปอะค่ะถ้าสมมติมันมีอะไรขึ้นจริงๆเนาะมันก็คือหน้าที่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า เราเราถึงแม้เราจะ อ่าไปในนามของกองทัพอเมริกาแต่เราก็ทำเพื่อทุกคนทั่วโลกเพื่อสันติภาพอะนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดสุดยอดแล้วคิดว่าจะอยู่ยาวอยู่นานไหมหรือว่าอยู่สักลองดูก่อน
ลองดูก่อน ตอนนี้หนูเซ็นไปสี่ปีเนาะเดี๋ยวลองรอดูก่อนเพราะว่า ถ้าเกิดได้ nurse practitioner ก็เดี๋ยวรอดูเขาอาจจะให้ ไปอีกหรือเปล่าหรือไงเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าสี่ปีถ้าชอบก็ค่อยต่อค่ะถ้าไม่ชอบก็ค่อยออกไปทำซี
อืม
civilian work เหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า แล้วกลัวไหมเรื่องเหยียดในกองทัพ
หนูว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เนาะเพราะว่าคนเรามันต้องณตอนจุดนี้แล้วว่ามันต้องยอมรับความแตกต่างเนาะ
ใช่ใช่
ในกองทัพส่วนมากก็ เป็นคนเอเชียก็เยอะนะแบบ
อืมใช่
ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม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 เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีเราพอหลังจากจากใส่เครื่องแบบแล้วก็มาดูที่ว่า
ใช่ค่ะ
มีความคิดการแก้ไขอย่างไรเพราะว่ามันก็ต้องไปเจอประสบการณ์จริงอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ยจะขอติดตามตลอดนะเพราะว่าเอ่อมีมีงานงานพยาบาลข้างนอกอะ เงินก็ดี
ใช่
เงินดีเงินดีมากๆแล้วการที่เขาจะมาเข้าทหารเนี่ยเขาก็ไม่เข้าเพราะเงินมันดีไงแต่ถ้ามองระยะไกลเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะ
ใช่
อาจจะเงินน้อยหน่อยแต่ระยะไกลมันก็อาจจะมีมีผลดีต่อ
ใช่ ค่ะ
ขออภัยครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
สามสิบสามค่ะ
อุ้ยทำงานยี่สิบปีนะ
<laughs>
โอ้ห้าสิบสามเกษียณแล้วโอ้ สบาย ใช่ไหมเออดันทุลังเอาสี่ปีก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีเออ
แต่ แต่ สี่ปี สี่ปีก่อนเพราะว่าถ้า ถ้าได้ nurse practitioner ข้างนอกมันก็โอเคพูดถึงแต่ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนแต่ทหารสวัสดิการมันก็ดีแล้วก็หนูคิดว่าบาง บางจ็อบก็คือของทหารก็ได้น่าจะได้เงินเยอะกว่านะคะ
ครับ
เพราะว่ารวมค่า
ค่าบ้านค่าอะไรเงี้ยอ่า
ค่า
อุ้ย มีอะไรอยากจะฝากพี่ๆพยาบาลที่มาทำงานในอเมริกาเยอะแยะไปหมดตอนนี้ไหมแบบอยากจะอะไรเชื้อเชิญเขาสักหน่อยไหมแบบพาร์ทไทม์ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามีมี nurse ดี ซี โอ ใช่ไหมอ่าถ้าพี่จ๋าพี่จ๋าจำไม่ผิด
ค่ะก็คือตอนนี้หนูว่าที่อเมริกาก็เหมือนพยาบาลก็ขาดแคลนเนาะ
ครับ
ยิ่งฟลอริดาเพราะว่ามันมีข่าวเหมือนว่าเขาใช้ดีกรีปลอมที่ฟลอริดาเมื่อสองสามปีที่แล้วหนูจำไม่ได้ค่ะแล้วก็ nurse ที่ฟลอริดาเนี่ยขาดแคลนมากๆก็ถ้าเกิดใครสนใจเนาะอยากมาเป็นพยาบาลที่อเมริกาก็ลองดูค่ะ มันยากตรงว่ามันไม่ใช่ภาษาเราแต่ว่าหนูคิดว่ามันเพราะว่าบ้านเราก็เรียนเยอะเหมือนกันหนูคิดว่าโอเคอะถ้าเกิดเขาแบบมีความพยายามเนี่ย
อืม สุดยอดสุดยอด ตื่นเต้นเนี่ยพี่ขอติดตามนะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจ่าจะไปสลูทด้วยโอ้โหอยากจะสลูทเลยนะนายทหารหญิงนะกำลังจะ graduate
ใช่ ใช่ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ค่ะเดี๋ยวไงจะมาอัปเดตตอน
ดีใจดี
โอ ดี เอส หลัง โอ ดี เอส
มาเล่ามาเล่าให้ฟังด้วยแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจพี่ๆน้องๆที่เป็นพยาบาลในอเมริกาที่เป็นเชื้อสายไทยนะเขาก็อาจจะอยากมีความฝันเหมือนน้องโอ้โหสุดยอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
มาค่ะ
ขออนุญาตเอาไปแชร์ลง
แล้วยัง
YouTube นะจะได้แบบสร้างแรงบันดาลใจสายพยาบาลได้
ได้ค่ะแล้วยังไงก็ถ้าพี่จ่ายอยากรู้อะไรก็เกี่ยวกับพยาบาลก็มาถามหนูได้
ได้เลยโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ